สวัสดีครับผม บ่าวจ่อยเขยสกลพี่น้อง <laughs> ก็คือเก่าแล้วครับ เมื่อนี้ว่าจะไปนาละแต่ว่าก็เลย แวะมานี่ก่อนครับ แม่บ้านเราอยากกินนั่น ผักขี้เหล็กว่าซั่นหาเก็บผักขี้เหล็กไปแน่ว่าซั่นมันว่า <laughs> ก็เลยมานี่แหละครับมาหารอเบิ่งข้างน้องนี่ครับอยู่หน้านี่หลายอยู่ มีอยู่พี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ เอามาเบิ่งครับพี่น้องหลายอยู่เด้มีอยู่ครับพี่ พอได้กินอยู่ครับพี่ ก็จะมีแน่เด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่ครับต้นขี้เหล็กเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่รู้ทางอื่นเพิ่นเอิ้นชื่อหยังแต่ทางบ้านผมเอิ้นผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องนี่ยอดขาวๆงามๆนะครับ เก็บไปแกงพี่น้อง <laughs> นี่หากินง่ายๆเลยครับ บ่ต้องไปหยังมากมายเลยนี่ <laughs> เก็บไปใส่ แกงใส่หมูใส่หยังก็ได้ครับแซ่บเพื่อน นะพี่น้อง จากวันหยุดก็ว่าจะไปเล่นน้ำแล้วครับ เลยมาเก็บนี่ก่อน ยอดขาวงามเลยพี่น้องเลย ยอดแบบนี้ มันจะบ่ค่อยขมครับ แต่เฮายอดแดงๆมันจะขมมันจะต้มหลายน้ำ กันได้ขาวๆแห้งดีครับ นี่ เอาเดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง หลายต้นนะครับเอาไปก็มี หลายอยู่ครับหลายอยู่ โอ้ก็อยู่สูงกัน สวยเลย เบิ่งต้นไม้พี่น้อง ต้นนี้นะเยอะ เปิดแล้ว อยู่สูงครับไปนี่ต้นไม้ ต้นนั้น แล้วก็จะเอาพอประมาณนะครับพอเต็มถุงเนี่ยครับพอละ พี่น้อง <laughs> มาให้มาหน้าก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะได้กินแล้วหาไงครับ <laughs> มาตรงก็ได้กินละ ไป เดี๋ยวไปเอาอีกจักหน่อยกับพ่อพี่น้องไก่พ่อละ เอาแป๊บเดียวครับ มาให้มาหน้ามาหากินง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีหยังก็กินนั่นละ <laughs> นี่ ไปหากินตามฤดูกาลมันไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ผักขี้เหล็ก ย่ามนี่ก็เป็นผักขี้เหล็กแล้วย่ามนี่ นี่แหละ ไป เดี๋ยวก็ เก็บที่เอา เต็มถุงนี่ก็พ่อพี่น้องนี่ ถุงนี่ก็พ่อครับไป เดี๋ยวเราไปเรื่อยครับ พี่น้องเดี๋ยวเอา อันนี้ก็น่าจะพ่อแล้วครับนี่เอาเยอะรอดนี่ <laughs> มันไหลพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆเลยเฮา โอ้ ในมาหน้าก็บ่อึดแล้วครับ หากินไปจริงๆแล้วพี่น้องเอ้ยกินง่ายๆไปเลยครับ นี่ ขี้เหล็ก ต้มดีๆก็แซ่บไปด้วยพี่น้องเด้อเห็ดไปเปื่อยครับเห็ดแบบบ่อยมันขม ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย หลายครับ อยู่บนก็มีอีก เอาแถวนี้ก็น่าจะพอแล้วพี่น้องได้หลายเติบแล้ว นี่ได้หลายแล้วพี่น้อง พอแล้วครับ <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อแล้ว มาทานนะพี่น้องโอเคครับผมไป ก็จะไปหน้าไปแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องเหรียญของสูงอีกแล้วครับผมเมื่อนี้ <laughs> มาหน้าครับ ปักเล็กมาก ได้ผักกินเล็กมากมากินเหรียญของสูงแล้วพี่น้องบัน เบิ่งครับมันสิได้บ่ มันยังไม่เต็มปานใด มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง <laughs> ได้หน่อยหนึงครับ ได้หน่อยหนึง ได้หน่อยหนึงครับ ได้หน่อยหนึง ไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งเถียงนาบ่แล้วพี่น้อง เพิ่มเติมครับ มาพี่น้อง นี่ เถียงนาครับ บ่รู้ว่ามันสิไข่บ่บุ <laughs> กินจ่อยๆแล้วพี่น้อง อย่าไปกินไกลแล้ว <laughs> มันแห้งฮ้อนแดด ดิ ห้างหนึ่งพี่น้อง ต่ำๆเลยล่ะ แล้วก็ฝุ่นห้างหนึ่ง หลายห้างอยู่นี่ นี่ <laughs> เอาน้ำใส่ไว้มันกินครับ นี่ บ่รู้มันจะเป็นไข่บ่ ขึ้นเด้ ห้างหนึ่งครับ พี่ปุ๋ยละ นี่หลายห้างอยู่พี่น้องนี่ แต่ห้างบ่ใหญ่ <laughs> ฝุ่นห้างหนึ่ง โอ้ นี่ไป <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวแย่ลองเบิ่งครับ ข้าได้กิน นี่แหละ เอาอยู่นานี่แหละ ก็พอแล้วพี่น้อง กินง่ายๆมื้อนี้เอา <laughs> หลังจากที่ไปเก็บผักขี้เหล็กมาแล้ว เลยมาเล่นนาเลยแล้วครับ ออกมาเล่นอยู่ตรงอยู่ท่าไปแล้วพี่น้อง มันฮ้อนอยู่บ้านครับ นี่แหละ หาฟังนกเสียงนกเสียงหยังไป นี่แหละ โอ้ ปุ่นอีกข้างหนึ่งครับ ป่าอยู่ข้าพุ่น เอา เดี๋ยวสิแย่ลองเบิ่งครับพี่น้อง นี่ต้นบักมี่ก็มีตัวนี้ เนาะ หลายห้างอยู่ตัวนี้ โอ้ มันเป็นไข่นี่ โอ้ ก็จะได้หลายเลยพี่น้องนี่ มันเป็นไข่ ไข่มันใหญ่เลย เดี๋ยวลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิยอๆเบิ่งก่อนครับคันมัน บ่ไข่ก็สิ ปล่อยนี่ดิข้างหนึ่ง ต้นหัวนี่ บ่ถือบ่ถือ โอ้ห้างนี่ส่งไข่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้างนี่ส่งไข่อยู่ ตรงมีอยู่พี่น้องห้างนี่ <laughs> ส่งไข่เนี่ยอยู่ครับ ยังได้ล่ะ โอ้ยเฮียเฮีย เห็นของสูงอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เห็นแต่ของสูงแล้วมื้อนี้ ไข่อยู่ไข่อยู่ไข่ ห้างนี่ห้างนี่ไข่อยู่พี่น้อง โอ้ น้อยๆอย่างนี้นี่ เนาะ เป็นเหมือนแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเหมือนแล้วล่ะห้างน้อยๆอย่างนี้นี่โอ้ขอตายตัวนี้ โอ้ได้กินอยู่ ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อได้กินอยู่ครับ <laughs> ได้แน่อยู่ห้างน้อยๆเองก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งห้างอีกต่อไปครับ นี่ ห้างในช่วงใหญ่อยู่พี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิเป็นบ่ โอ้โอ้โอ้หมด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  เออเออหมดโอ้หมดกัดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เล่นของสูงนี่ยากเล่นกินยากเลยเนี่ย เออเออ โอ้ กินยากตัวเนี่ยเล่นของสูงเนี่ย อ๋อเอาอย่างนี้ท่านเป็นเนี่ย ไปเดี๋ยวมันไต่ถึงก่อนพี่น้อง <laughs> กินไว้มันไต่กัน มันกัดก้น มันไต่หนีกันพี่น้อง <laughs> ถิ่มไว้มันไต่กัน ห้างนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อห้างนี้ก็ได้ เอาผมแย่ดีๆก็ <laughs> โอ้ ได้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เอา <laughs> นี่ พี่น้องห้างหนึ่ง เดี๋ยวเอาห้างหนึ่งกับพ่อดอกพี่น้อง ไปสิไข่เนี่ยเด้อนะ คุณ ไปอยู่ข้าวพี่น้อง สิเป็นไงครับบ่เดี๋ยวลองแง่มึงครับ กินจ่อยๆแล้วฮะอย่าไปกินไก่ไร <laughs> เอา เอออุ้ยกัดละพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเบิ่งครับ เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัง เรื่องเขาบ่ อยู่สูงแต่ละ ไม่เอาบ่เกิน โอ้ เอา มีพี่น้อง เริ่มละ ได้แน่พี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับ พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> ได้แน่เด้อได้กินอยู่เด้อครับพี่น้อง ให้แน่ละ นั่น โอ้ไข่อยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ยบาน ตายละ เล่นกองสูงบ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้อง <laughs> กัดเจ็บปนตัวนี้ ตายละ เริ่มไข่แล้วครับเนี่ย ดิ เริ่มไข่แล้วพี่น้อง ได้กินอยู่ด้วยเนี่ย โอ้เขาทายตัวนี้ นี่ โอ้ตายแล้วกัดบัน เอ้าเดี๋ยว <laughs> เอาหาวิธีก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องคัดออกมาแล้ว <laughs> ได้ถ้วยหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่ขี้เลเด้อนี่บ่ขี้ลายนะครับนี่ ได้ก้อยเลี้ยงอยู่ผักขี้เหล็กก็ได้ครับผักขี้เหล็ก นี่ นี่นะครับ <laughs> ไข่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวก็สิ ใส่ถุงแล้วพี่น้อง กลับบ้านเลย เราสิใส่ถุงครับกลับบ้านเลยพี่น้อง ก็ได้กินแล้วเด้ <laughs> ว่ากี่เล่เด้อนี่ได้หลายอยู่ ได้หลายเด้อ เอาโอเคแล้วครับบานนี่ ได้อยู่ เอา ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับกะคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับพี่น้องประมาณนี้แหละประมาณหน้ามาเล่นให้มาเล่นหน้าสิดอกครับ ได้ผักกิเหล็กกับนี่แหละ <laughs> อาหารชั้นสูงเอานี่แหละ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับผม